วิจารณ์เดือดจวกเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ค่าย JYP Entertainment เลียนแบบ BLACKPINK สื่อข่าวบันเทิงเกาหลีใต้ รายงานว่าค่ายเพลง JYP Entertainment เตรียมจะเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2022 พร้อมกับปล่อยภาพบางส่วน รวมถึงวิดีโอแสดงความสามารถของสมาชิกแต่ละคนออกมาให้แฟนๆ ได้ชมกัน แต่งานนี้ก็ไม่วายเจอดราม่า ชาวเน็ตวิจารณ์เดือดเลียนแบบ BLACKPINK ซึ่งสมาชิกมีจำนวนมากถึง 7 คน คือลิลลี่ แฮวอน เบ ซุนยูน คยูจีน จีอู และจินนี่ ชาวเน็ตชี้มีชื่อคล้ายกับสามสาว BLACKPINK ด้วยกัน โดยมองว่าลิลลี่คล้ายกับลิซ่า ซึ่งชื่อช่องของลิซ่าใน YouTube ก็มีชื่อว่าลิลลี่ฟิล์ม จีอูคล้ายจีซู และจินนี่ก็คล้ายกับเจนนี่ พากันตั้งคำถามกับ JYP Entertainment ว่า แรงบันดาลใจสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของค่ายมาจากสาวๆ BLACKPINK ใช่หรือเปล่า ดูเหมือนว่า JYP จะคลั่งไคล้ BLACKPINK นะ สำหรับ JYP คงมองว่า BLACKPINK เป็นบรรทัดฐาน JYP มีกลยุทธ์ใหม่ในการโปรโมท นั่นก็คือการก๊อปชื่อ BLACKPINK มาเลย คงแค่บังเอิญละมั้งแฟนๆ BLACKPINK ควรเลิกโวยวายได้แล้ว ในขณะที่ชาวเน็ตบางคนก็คิดว่าเป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญเท่านั้น